อยากจะตีพิมพ์ผลงานวิจัยในระดับนานาชาติ แต่ไม่แน่ใจว่าจะเริ่มต้นยังไงดีๆ ใช่ไหมคะ วันนี้ปุกมี5เคล็ดลับเด็ดๆในการเลือกวารสารที่ใช่มาฝากค่ะ จะได้ส่งผลงานออกไปได้เร็วขึ้นและง่ายขึ้นด้วยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ต้องดูขอบเขตของวารสารค่ะ วารสารทุกฉบับจะมีจุดเน้นที่ชัดเจน ลองดูจากรายการอ้างอิงของเราก็ได้ค่ะ ถ้าเราอ้างอิงวารสารเดิมซ้ำไปซ้ำมานั่นแหละค่ะ คือกลุ่มงานวิจัยของเราอย่างที่สองคุณภาพเป็นสิ่งสำคัญค่ะ ให้ดูที่ Impact Factor หรือ Scopus Quartile ตั้งแต่ Q1 ถึง Q4 และระวังวารสารปลอมหรือที่เรียกว่า predatory journals ด้วยนะคะ ตรวจสอบชื่อวารสารใน DOAJ Scopus หรือ Web of Science อีกครั้ง เพื่อความปลอดภัยค่ะ เคล็ดลับที่ 3 ลองอ่านบทความสุดจากวารสารนั้นดูค่ะ ว่าเนื้อหาและระเบียบวิธีวิจัยคล้ายกับงานของเราไหม วารสารแต่ละฉบับก็มีสไตล์เป็นของตัวเองค่ะ บางฉบับชอบทฤษฎีบางฉบับก็เน้นผลลัพธ์ที่นำไปใช้ได้จริง ต่อมาให้ตรวจสอบระยะเวลาการพิจารณาบทความ บางวารสารใช้เวลาเป็นปีเลยนะคะ ถ้าเรามีกำหนดส่งงานลองหาวารสารที่มีตัวเลือกการพิจารณาแบบเร่งด่วนค่ะ สุดท้าย ค่าใช้จ่ายค่ะ วารสาร Open Access ส่วนใหญ่จะมีค่าใช้จ่ายประมาณ5บ่อยถึง3เซนดอลลาร์สำหรับเธอ ถ้าไม่มีทุนสนับสนุน ลองเลือกวารสารแบบบอกรับเป็นสมาชิกดูนะคะ จะไม่มีค่าธรรมเนียมสำหรับผู้เขียนค่ะ สรุปสั้นนะคะ เลือกวารสารให้ตรงขอบเขต ตรวจสอบคุณภาพอ่าน บทความล่าสุดพิจารณาเวลาการพิจารณา และตรวจสอบเรื่องค่าใช้จ่ายค่ะ ทำตามเคล็ดลับเหล่านี้ รับรองว่าโอกาสในการตีพิมพ์ผลงานในระดับนานาชาติของคุณจะสูงขึ้นแน่นอนค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กดไลค์และกดติดตาม เพื่อรับเคล็ดลับงานวิจัยดีๆ แบบนี้อีกนะคะ